เออ
เออนี่
เอิ่ม
เอาไป
ลานี่
เลย มาเลยพี่ไม่ได้รู้นะ
นี่พวกเขาพวกเขา พวกเขาบ่เล่นเสียงดังพวกเขาบ่เล่นเสียงดัง
เพลงเอ้ยเพลงเอ้ย
ไปเรื่อยเออ
เหมือนเดี๋ยวไอ้เราพี่ไม่ หลานมาแล้วหลานมาวันบักมันมาแล้ว
เอาเลยเตี้ยว
เอ้ยเอ้ยแต่ผู้เดียวเนี่ย
พวกเขาบ่เล่นเสียงดังครับ
ครับ
นี่ เล่นจุดเฉียดตัว เห็นบ่ครับ
นี่ ตั้งที่ตั้ง
ค่าดองน้องนางนั้นตั้งแสนบาท
เออพูดเพลงหีบเลย ว่ามึงไปแล้ว เขาบ่รู้บ่รู้
จะหาที่ไหน มาให้นวลน้องกันดา ค่าแต่งน้องนางนั้นตั้งแสนห้า ไม่มีปัญญาจะหามาแต่งกับเธอ พี่ขอลดลงได้ไหมแก้วตา สักห้าหมื่นห้าพี่คงจะพอหาไหว
ไม่มีบ่น้อง
พอน้ำก้นนะไปแป๊บเดียวบ่โดน
จุดไปเฮาเตี้ยจุดไปเฮา
แป๊บเดียว
นี่เพื่อน
อืมลองมึง
ผมคิดว่าผัวเขาลูกนั่งกินน้องกันไป แม่นว่ามีอยู่บ่
เขาคิดพื้นเขาคิดพื้นแอร์เขา
นี่น้องไส้สุดที่แล้วครับ
เขาคิดพื้น
ไอ้บางทีเราก็จุดเป็นอยู่ได้ไฟก็ได้
ขอโทษขอขอโทษด้วย
ข้ามปีโอ้ขอบคุณหลายๆแล้วหลายแล้วอยู่เคียงข้างกันมาตลอดขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีปีใหม่บักหลา
หัวใจ จากนี้